สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LuckyDayCafe นะครับผม วันนี้ผมจะมา ดูให้ดูการต่ออนุกรมนะครับ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ ทั้งหมด 4 แผงต่ออนุกรม โดยใช้ เกี่ยวกับอุปกรณ์ทั้งหมดเลย โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อแผงเพิ่ม หรือว่า ซื้อแบตเตอรี่ ในการต่อกล้องวงจรปิดเพิ่ม ซึ่งในเว็บของLazada อย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีขายพวก กล้องวงจรปิดแผงโซล่าพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมในตัว ซึ่งอันนั้นผมดูเบ็ดเสร็จแล้วนะครับอย่างเช่นแผงโซลาร์เซลล์60 วัตต์ 20 แอมป์อย่างเงี้ยราคามันก็จะอยู่ประมาณ รวมกล้องด้วยอะครับจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท ซึ่งก็เป็นราคาที่ค่อนข้างโหด แล้วไหนจะว่าคือ มันจะมีอยู่ 2 ประเภทกล้องนะครับ มันจะมีแบบใส่ซิม กับแบบ Wi-Fi ซึ่งตอนแรกผมก็คำนวณอยู่ว่า ถ้าเราซื้อแบบใส่ซิม มันจะมีข้อดีและข้อเสีย คือ 1 ใส่ซิมเนี่ย เราต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว 1 ซิม สมมติเราสมัครอินเทอร์เน็ต เดือนละ 200เราใส่ซิมเข้าไปในกล้อง 1 ซิมก็เท่ากับ 1 ตัว สมมติถ้าเราจะติดกล้องเพิ่มในอนาคตนะครับ เราไปซื้อแบบซิมมาอีก เราก็ต้องมาเสีย ค่าซิมอีก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสิ้นเปลือง เราพูดง่ายๆว่าสมมติว่าเสียค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละ200ต่อ 1 เครื่อง ต่อกล้อง 1 ตัว เราติด 2 ตัวแล้วก็เสีย 400 3 ตัวแล้วก็เสีย 600 อันนี้เฉพาะค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่รวมเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่ลิเธียมในตัวของกล้อง เพราะฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่า เราซื้อแล้วเราเผื่ออนาคตไปเลยดีกว่า เช่น ใช้เป็น Wi-Fi แต่ทีเนี้ย โคกหนองนาคาเฟ่ที่ผมไปทำกันอยู่เนี่ย คือยังไม่มีการก่อสร้างอะไรเลย ยังไม่ทำบ้านยังไม่ ปลูกโรงเรือน ยังไม่มีห้องน้ำซึ่งมันจะขอบ้านเลขที่ไม่ได้และขอน้ำขอไฟไม่ได้ มันก็จะมีขีดจำกัดอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือที่ผมทำกันอยู่คือจะต้องใช้โซลาร์เซลล์ล้วนๆครับ แต่ เราไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์หรือซื้ออุปกรณ์ที่เป็นโซลาร์เซลล์อย่างเดียว เราซื้ออุปกรณ์ที่ สามารถใช้งานทั้ง AC และ DC ได้ก็คือไฟบ้านและโซลาร์เซลล์ได้ เพราะนั้นคือผมวางไว้เผื่ออนาคตแล้วเราไม่ต้องมาเสียเงินอะไรหลายๆรอบ เช่น อย่างกรณี ตัวตู้ control ปั๊มน้ำ submerse ตู้ control หอยโข่ง มันสามารถใช้ไฟ AC และ DC ได้ วันนี้เราก็ซื้อมาเผื่อเลย ส่วนพวกอุปกรณ์ภายในนี่ หลักการมันก็แค่ง่ายๆ คือถ้าเราใช้ตัวแผงอนุกรม 4 แผงเนี่ย แต่ไฟมันจะมาทั้งหมด เราต่ออนุกรมโวลต์มันจะมาตามแผง เช่นแผงหนึ่ง 40 โวลต์ เราต่ออนุกรมทั้งหมด 4 แผงเนี่ย ไฟมันจะตกอยู่ที่ประมาณ 160 โวลต์ เราจะติดปัญหาตรงนี้คือ ถ้ามันมากระแสโวลต์ DC มาด้วย 160 โวลต์ เราจะไม่สามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอะไรได้เลย ยกเว้นเราใช้อะแดปเตอร์แปลง ซึ่งอะแดปเตอร์แปลงส่วนใหญ่จะใช้กับไฟบ้านที่เป็น AC DC โทษทีครับผม ที่เป็น AC DC มันจะเป็นโซลาร์เซลล์ ทีนี้ข้อเสียมันอยู่ตรงนี้ เราเอามากระแสไฟมา มันเป็นกระแสตรง ก็คือ 160 โวลต์ DC เราจะไปใช้อะแดปเตอร์VAC ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัว switching ในการแปลงให้เหลือ 12 โวลต์ เพราะว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่ไฟฟ้าที่เราใช้กันเราเตอร์เอยกล้องวงจรปิดเอยมันไปเสียบกับโวลต์ D โวลต์ AC ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันใช้อะแดปเตอร์ในการแปลงมาเป็นไฟเข้าโวลต์ DC ซึ่งถ้าเราต่อโดยที่ไม่ใช้อะแดปเตอร์นะเราก็ใช้สายก็คือสายลายกับสาย neutral ต่อเข้าไปเลยที่ 12 โวลต์เลย มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะแดปเตอร์ในการแปลง เพราะว่าอุปกรณ์มันใช้ไฟอยู่ 12 โวลต์อยู่แล้ว ทีนี้มันจะมีเราเตอร์อยู่บางประเภทบางตัวครับ ที่มันใช้ไฟ DC แค่ 9 โวลต์ 5 โวลต์ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูผมเขียนเป็นกราฟแผนผังให้ละเผื่อท่านใดสนใจอยากจะทำเองหรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูกัน อันนี้ครับผมตัวสเกลที่ผมวาดเอาไว้ อันนี้คือผมเดินระบบไว้หมดแล้วนะ เดินระบบไว้หมดแล้ว เรียบร้อยหมดแล้ว คือใช้งานได้จริงครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ดูดน้ำเข้าไปได้เกือบเต็มสระแล้ว อันนี้ผมใช้โดยวิธีการ ไม่มี UPS ไม่มี UPS ตัวนี้นะ ไม่มีเราเตอร์ตัวนี้ แล้วก็ไม่มี Wi-Fi ตอนนี้คือขาด 3 ตัวนี้ที่ยังไม่ได้ซื้อเอาไปลง เพราะว่าอันนี้จะเอามาเพิ่มทีหลังเป็นสเกลที่มาเพิ่มทีหลัง แต่ว่าตัวนี้ซื้อไปแล้วแต่ยังไม่ได้ติดตั้ง เพราะว่า ตัวนี้คือ Solid State ที่ใช้กับตัว Submerse ซึ่งตอนนี้ทำงานอยู่ก็คือดูดน้ำเข้าสระอยู่ แต่ตัวนี้เป็น Solid State สำหรับ ปั๊มหอยโข่ง ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ล้อมห้อง ยังไม่ได้ล้อมห้องผมก็เลยยังไม่เอาตัวหอยโข่งไปติด เพราะว่ากลัวหายอยู่เหมือนกัน เท่ากับว่า 2 ตัวนี้ยังไม่ติด แต่ว่าเรามีของแล้ว อันนี้ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอผมจะมาอธิบายการทำงานคร่าวๆ ตัวนี้นะ มาถึง แผงโซลาร์เซลล์อนุกรมนี่กัน 4 แผง จริงๆมันจะมีเบรกเกอร์ด้วย เบรกเกอร์ surge กันฟ้าผ่า แล้วก็มี เบรกเกอร์สำหรับ หอยโข่งและ เบรกเกอร์สำหรับ submerse แต่ว่าอันนี้คือผมวาดให้ดูแบบคร่าวๆ เพื่อให้เรา ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมเข้าใจกันง่ายๆ โดยตัดการวาดของเบรกเกอร์ไปนะครับ จริงๆมันก็คือเอาเข้าเบรกเกอร์เสร็จแล้วก็เอามาออกตรงนี้แหละ มันก็เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเบรกเกอร์มันยังไงเราก็ต้องติด เพราะว่ามันกันฟ้าผ่าแล้วมันจะสับสวิตช์ตัดระบบ เพื่อกันอุปกรณ์เราเสียหายได้ แต่นี้หลักการก็คือไฟที่มาจากแผงนะครับ ต่ออนุกรมกัน 4 แผงก็คืออย่างที่ผมบอกแผงละ 40 โวลต์ 4 แผงมันก็จะได้ 160 โวลต์ DC โดยมาเข้า switching line กับ neutral แล้วก็มาออก line neutral อีกช่องหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าจะถูกลดกระแสจาก 160 โวลต์ DC ให้เหลือ 12 โวลต์ DC ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็น 10 แอมป์ 120 วัตต์ครับ พอออกมาเป็น 12 โวลต์ มันจะมีทั้งหมด 4 ช่อง แต่จริงๆก็คือสามารถพ่วงอุปกรณ์อะไรได้หมด คือไม่จำเป็นต้องใส่แค่ 2 ตัว แต่ว่าอันนี้ก็คือไฟเราออกมา ก็เท่ากับว่าไฟที่เรารับตรงนี้มาปุ๊บ มันจะมีไฟทันที ก็จะมาเข้ากับ UPS อันนี้ดูใน Lazada ไว้เรียบร้อยแล้ว ราคาอยู่ที่ 1,390 แบตเตอรี่ 15,600 มิลลิแอมป์ก็ เป็น 15.6 แอมป์ ก็ สำรองไฟได้ค่อนข้างเยอะครับ ถ้าสำรองไฟก็ได้เป็นวันนะครับเพราะว่าอุปกรณ์มันใช้กำลังไฟน้อย กระแสน้อย ทีนี้ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวที่ดีมากตัวนี้ ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไร เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้มันจะมีช่องออกนะครับ มันจะมีช่องออกที่เป็น output 5 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์ แล้วก็ 24 โวลต์ตัวนี้ ออกทั้งหมด 4 ช่อง ทีนี้ เราเตอร์อันนี้ดูแบบเผื่ออนาคตเลยใส่ซิมได้ แล้วก็ต่อเป็นอินเทอร์เน็ตบ้านได้ เพราะฉะนั้นมันสามารถใช้ได้ทั้งณตอนนี้และอนาคต ตัวนี้จะเป็น Dual Band AC 1200 ก็จะมีสัญญาณ 2.4 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็สัญญาณ 5 กิกะเฮิรตซ์ ที่เราต้องดูเป็น Dual Band เพราะว่าเผื่ออนาคตเราใช้อินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงสูงมาก กล้องเราก็จะสามารถใช้กล้องที่มีคุณภาพได้เต็มที่ เช่นกล้อง2K 4K หรืออนาคตอาจจะมีกล้อง 8K ครับแต่ตัวนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะดูกล้องราคาเท่าไหร่เป็นตัวไหนนะแต่อันนี้ก็คือเราดูไปเรียบร้อยแล้วพอมันออกมาเป็นชาร์จไฟเข้า UPS ปุ๊บ มันจะเข้ามา Input เป็น 12 โวลต์ เราก็มาแยกจำแนกเป็นอุปกรณ์เลย 9 โวลต์ต่อเข้าเราเตอร์ 9 โวลต์ 12 โวลต์ต่อเข้ากล่อง Wi-Fi กล้อง Wi-Fi ครับผม กล้อง Wi-Fi นี่ก็จะใช้อยู่ที่ 12 โวลต์ ถ้าอนาคต เราจะติดกล้องเพิ่ม เช่น 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวอะไรก็แล้วแต่ ก็ใช้ไฟ 12 โวลต์เหมือนเดิม เราก็ต่อจาก UPS เนี่ยพ่วงเพิ่มมาครับ เป็น 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว จริงๆก็คือกล้องอ่ะ เราสามารถไปต่อตรงกับตรง switching ได้เลย เพราะว่าเรารับไฟมา 12 โวลต์อยู่แล้ว แต่ไฟเนี่ยมันจะมาจากแผงโซลาร์เซลล์ล้วนๆครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราไปเอากล้องเนี่ยไปต่อ 12 โวลต์ตรงนี้ แผงโซลาร์เซลล์ไม่มีไฟ ไฟมันก็ดับ เช่นพอประมาณสักทุ่มหนึ่งแดดหมด พอแดดหมดปุ๊บวงจรตรงนี้ก็คือตัดทิ้งไม่ได้เลย พอตัดทิ้งไปปุ๊บ ไฟก็ไม่มีเข้า พอไม่มีเข้ามันก็ไม่มีไฟออกมา ก็เท่ากับว่ากล้องวงจรปิดจะไม่มีการสำรองไฟ ก็เท่ากับกล้องวงจรปิดก็ต้องดับไปด้วย ทีนี้พอตกกลางคืนปุ๊บ ระบบตรงนี้เราตัดทิ้งไม่ได้เลยครับ ตัดทิ้งไม่ได้เลย มันก็จะใช้ไฟแค่จาก UPS เท่านั้นมาต่อนี้ ต่อออกตรงนี้ ส่วน timer นี่ไม่ต้องไปห่วงมันเลย เพราะว่า timer มันมีไฟในตัวของตัว timer อยู่แล้ว อันนี้จะออนไลน์ได้อยู่ประมาณ 64 ชั่วโมง ถ้าตามที่เขาโฆษณานะครับ แต่ผมดูแล้วมันเกิน เพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปลงมันก็เป็นอาทิตย์อะแบตมันก็ยังไม่เห็นหมดเลย อันนี้ใช้ไฟ ส่วน ตัว solid state เนี้ย คือตัวเนี้ย timer ต่อให้เราตั้งมามัน solid state มันทำงานได้ก็จริง เพราะว่า timer มันจ่ายไฟมาให้ solid state แต่ว่าไฟที่จะไปสร้าง กระแสให้ตัว submerse หรือตัว หอยโข่งทำงานอะจากแผงโซลาร์เซลล์อะมันไม่มี เพราะฉะนั้น ตอนนี้คือตัดระบบของหอยโข่งกับ ปั๊ม submerse ไปได้เลย เพราะว่าตอนกลางคืนจะใช้ไม่ได้2ตัวนี้ แต่ว่า3ตัวนี้จะใช้ได้ปกติครับ ในตอนทั้งกลางวันและกลางคืนจะใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนอนาคต ตัวนี้ไม่ยากเลย ตรงนี้ไม่ยากเลย เพราะว่า เราใช้กล่อง control ของปั๊มอ่ะเป็น AC และ DC อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกลางคืนเราก็จะไม่มีปัญหา ถ้าอนาคตเรา ย้ายเข้าไปอยู่ทำบ้านทำอะไรเรียบร้อยแล้ว เพราะตัวนี้จะใช้พร้อม แต่ว่าตัวนี้คิดว่าอนาคตนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเป็น Sonoff ได้ เพราะว่า timer มันตั้งเวลา คือข้อดีคือมันไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต เราก็ fix ไว้เลยว่าเราต้องการใช้ submerse 6 โมง แล้วปิด 7 โมง แล้วก็มาเปิดเป็นหอยโข่ง 7 โมง แทนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือสลับกันทำงานต่อเนื่องได้ ก็เหมือน ball valve แล้วก็เซตเป็น timer ได้ แต่ข้อเสียคือ เราต้องวางแผนให้ดี เช่นเราต้องการรดน้ำ 6 โมงเช้า รดน้ำ 6 โมงเย็น เราก็ต้องเซตให้ดี เซตเอาไว้เลย เซตรดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคือต้องวางแผนไว้เลย แต่ถ้าเกิดอยู่ๆฉุกละหุกมีการเปลี่ยนแผนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเข้าไปเซตใหม่ ซึ่งตัวนี้มันเซตผ่านออนไลน์ไม่ได้ นี่คือข้อเสียของมัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมาใช้เป็น Sonoff Sonoff ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 4 Channel คือติดตัวเดียวเลย control 4 ช่องกระแสไฟ Sonoff ก็ข้อดีคือสามารถตั้งออนไลน์ได้ ผ่าน Wi-Fi ได้ ก็คือเรามีตัวนี้แหละ ถ้าเรามีตัวนี้ปุ๊บ เราเปลี่ยน timer เป็น Sonoff ได้ทันที เราก็จะสามารถเซตผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้ ตั้งเวลาได้ หรือเปิดปิด manual ผ่านมือถือได้ทั่วโลก โดยที่เราไม่ต้องเดินทางเข้าไปเซตที่หน้าเครื่องเนี่ย ข้อดี เดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนไปครับ อันนี้ก็มาจบการรีวิวคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันจริง เราจะไปติดตั้งให้ดูแล้วจะมาอัปเดตการใช้งานของจริงให้ดูว่ามันใช้งานได้ 100%